คืออาการปวดที่เคยเป็นก็คือดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นก็หายแล้ว
อ๋อ หายเลยเนาะ
อืม
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ประสบการณ์การทานดีบูนของคุณย่าเฟื่องศรีกันนะครับสวัสดีครับคุณย่า
เออสวัสดี
ปีนี้คุณย่าเฟื่องศรีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
90ค่ะ
ปีนี้90แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มาทานดีบูนเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนก็ปวดหัวเข่าพอทานดีบูนก็รู้สึกดีขึ้น
ปวด คือก่อนทานเนี่ยปวดมากลุกนั่งลำบากใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว เวลาเดินนี่เดินมันปวดไหมฮะ
เมื่อก่อนมันก็ปวดเดินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีแรง
ไม่ค่อยมีแรงด้วยแล้วเวลาที่แบบว่าต้องขึ้นชั้นสองชั้นสองนี่ขึ้นได้ไหมฮะ
ขึ้นได้แต่ปวด <laughs>
ปวดเลยเนาะ แล้วต้องมีไม้เท้าไหมครับเมื่อก่อน
สมัยก่อนต้องใช้ไม้เท้า
ต้องใช้ไม้เท้าแล้วพอที่หลังจากที่มากินดีบูนตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
รู้สึกแข็งแรงขึ้นอาการปวดที่เคยเป็นก็คือดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นก็หายแล้ว
อ๋อ หายเลยเนาะ
อืม
แล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนสะดวก
สะดวก
ก็จะลุกจะนั่งก็ไม่ปวดเมื่อก่อนละ
ไม่ปวด
ไม้เท้าก็ไม่ต้องใช้เนาะ
ไม่ต้องใช้
โอ้สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวคุณย่าลองลุกให้ดูหน่อยไหมครับแล้วลองเดินด้วยกันว่า เดี๋ยวนี้มันแข็งแรงแล้วเดินสะดวกสบายเลย
อืม
เนาะเดี๋ยวคุณย่าลองลุกกัน
อืมอืม
ลุกแบบลุกคล่องปือเลยนะครับเนี่ยสบายเลยเนี่ยเดินไปไหนมาไหน
อืม อืม อืม
สบายเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทางนี้ฮะเนี่ยเดินมาทางเดินทางนี้ก็ได้สบายสบาย
อืม
โหเดินคล่องปือเลยฮะ พอแล้วก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยครับก็คุณย่าอายุ90แล้วนะครับ
อืม อืม
ลุกนั่งเห็นเลยครับว่าสบายเลยครับก็นี่นะครับตัวนี้ใครที่มีอาการปวดเข่าเหมือนคุณย่าผมแนะนำเลยครับว่าให้ลองทานดีบูนดูและดีบูนนะครับมีเลขทะเบียนอย.ถูกต้องชัดเจนสามารถตรวจสอบได้และถูกผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐานระดับสากลเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าทานแล้วปลอดภัยแน่นอนครับและสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมีปัญหาปวดเข่าหรือปวดข้ออยู่ตอนนี้สามารถติดต่อหาเราตอนนี้ได้เลยนะครับเพราะทางเราจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำสำหรับแต่ละท่านโดยเฉพาะเพื่อจะได้ทำให้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและรวดเร็วมากที่สุดครับสามารถติดต่อหาเราตอนนี้ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ